จุดไม่ติด ทำไมฝนตกหนักอย่างนี้เนี่ย มองไม่เห็นทางเลยอะ อย่าแย่แล้วถ้ามีใครรู้เรื่องนี้ธุรกิจที่กำลังไปได้สวยต้องจบเหแน่ๆ ไม่มีใครเห็นใช่ไหม ไม่กี่เดือนต่อมา ธุรกิจวันนี้วันดีคืนเลยนะครับ ยินดีด้วย ขอบคุณมากนะครับ หมู่บ้านเรามีข่าวลือไม่ค่อยดีเพราะมีคนถูกรถชนตาย ร้านของคุณคงช่วยให้ภาพลักษณ์ดีขึ้นครับ ยังไงก็ไม่มีใครรู้ว่าเป็นฝีมือเรา อย่าคิดมากไปเลยน่า ทุกท่านครับ ผมเตรียมประทัดไว้เพียบเลย มาช่วยกันจุดดีกว่าครับ ครับ ทำไมไม่จุดประทัดล่ะหนู ทำไมต้องจุดประทัดด้วยล่ะคะ เพื่อให้เสียงดังไล่ผีร้ายและความอัปมงคลออกไป จะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาไงล่ะ ไม่ต้องกลัวลองจุดดูสิ เอ๊ะ สงสัยจะด้านเดี๋ยวเอาดอกใหม่ให้นะ ไม่ต้องห่วงเหลืออีกเพียบ นั่นก็ไม่ติดเหรอ แชะแชะ แปลกแฮะ ทำไมด้านหลายดอกจังคุณลุงคะ รู้ไหมว่าทำไมประทัดถึงจุดไม่ติด ก็เพราะมันด้านน่ะสิ ไม่ใช่หรอกค่ะสาเหตุที่จุดไม่ติด เพราะคนที่จุดเป็นผียังไงล่ะ ถ้าประทัดผีก็ตกใจ ถ้าประทัดติดผีก็ตกใจแย่สิคะ นี่หนูอย่าล้อผู้ใหญ่เล่นอย่างนี้สิ ไหนลองใหม่ซิ ต้องได้สักดอกสิ แชะแชะ อะไรกันดอกนี้ก็ได้หรือเนี่ย คุณลุงจุดยังไงก็ไม่ติดหรอกค่ะ เพราะคุณลุงกำลังจะกลายเป็นผีเหมือนหนูยังไงล่ะ ชดใช้ชีวิตมาซะเจ้าฆาตกรชนแล้วหนี มะไม่นะ